ใช่ใช่
พี่รู้ตอนนี้อยู่โออิชิแล้วแม่ก็นั่งอยู่ข้างคุณนาย
เจ้าเร็วเหรอ
เธอนั่งรอแล้วเธอก็ไม่เรียกตามเลยคนเขาได้กันตั้งนานแล้วขอบคุณนะ กวางก็ลุยเต็มที่เดินประมาณเจ็ดพันกว่ารอบมาเต็มโต๊ะ
แต่พันรอบ
มาเต็มโต๊ะแล้วโซดาก็ตักมาประมาณหนึ่ง
เนี่ยอะไร หมูมะนาว
สามโมงคนเยอะมากวันนี้รอคิวประมาณสี่ห้าสิบคิวอะสุดสุดยอด เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วไม่ไหวหิววะ โซดาสั่งอะไรมามั่ง
ไม่สมทุ่ม
ตักแซลมอน basic
เอามานิดเดียวลองดูอร่อยเปล่าเดี๋ยวเอาอีก
อ่าซอสมาซอสซอสซอส
ตะเกียบไม่มีเนาะ
แซลมอน
เดี๋ยวของ
เออตะกี้บอกอยู่ว่าตะเกียบไม่ไม่หมด
แม่ต้มยำกุ้งมา
ต้มยำกุ้ง
แซลมอน นานแล้วตะเกียบ
น้ำอะไร ต้มยำกุ้ง
กินโซดากินโลไปสองอันแล้วอะ
วางหลัง
อันนี้เป็น
ต้มยำกุ้ง
แซลมอนพัน
ต้มยำกุ้ง น้ำกุ้ง กุ้งใหญ่ ไฟตรงไหมนะเดี๋ยว
ไฟร้อนมากระเบิดมาก ไม่มียำเส้นอีกแล้วสมัย
เก่ง
ชอบมากเมื่อก่อนมียำเส้น เดี๋ยวนี้ไม่มี
มือมือมือ
ไว้ร้อนเนาะไฟแรงมาก
ตุ๋น ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
อันนี้เป็ด
แม่นี่เนี่ย ไฟแดงผัดไฟแดง แม่กินแต่สลัด
เป็ดซอสส้ม
นะ อืม
ไม่ชอบซอสส้มเลยนี่ อันนี้ปลาซาบะ
หิวมาก
อืมหิวมาก ไปเดินซื้อของแต่ไม่กล้ากินอะไรเพราะจะบุฟเฟ่จะลุยที่นี่
เพราะแม่อยากกินนะ
เดี๋ยวไม่คุ้ม ยังตักอะไรมาไม่ค่อย
ไม่มีต้นเลยไม่มีต้นเลย
ได้ที่เท่าไหร่หรอก
ไม่มีต้นเลย
ชำระไปก่อนเดี๋ยวไปเดิน
เฮ้ยเสียวอ่ะ
สั่งโลใครจะเอามั่ง
เอาเอา
หนึ่ง สองสามแม่พอมั้งกี่กี่อันแล้วโลอ่ะ
สาหร่ายอ่ะ
อุ๊ยเอาอีกแล้วแม่กับสดากินไป คนละสองแล้วน่ะ สั่งโลมาสั่งตรงนี้ เดี๋ยวรอเพียบเพียบ เดี๋ยวสั่งก่อนแล้วค่อยเดินไปดูใหม่อีก รอเพียบ เดี๋ยวเขาเดินมาแต่ถ้าเดินมาแล้วคิวจะหายไปดูของหวานตรงนี้ด้วย อันนี้โอเค อันอื่นไม่กินเลย ไม่ไหวเคลียร์ เขาทำช้ามาก ตัวเองเขาสี่อันเดี๋ยวมาเอานะโอเค เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนไปตักอย่างอื่น กินไปแล้วสองแล้วโซดาเนี่ยโล ของหมดหมดเลย เยอะมากของหมดเกลี้ยง หอยตลับอบสาเกนี่ไม่ใช่นะอันนี้หมู อันนี้ปลาเออปลานักสน เสียวตกจังเลย กระดูกหมู ตักๆไปอย่างนิดอย่างหน่อยไปชิม ไม่ค่อยมีของหรอก โซดาชอบกินอันนี้ แซลมอนแล้วก็กินกับ กินกับอะไรวะ กินกับน้ำพริกเผา มันจะอร่อย น้ำพริกเผาก็หมด แต่ละอย่าง อะไรอีกอะ ของน้อยมาก ซาลาเปาก็หมด สีดำๆนี่ไส้อะไรเหรอคะซาลาเปา งาดำอ๋อ งาดำไม่แนวอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเถิบกัน งาดำ แล้วไส้อะไรไม่เอาอ่ะซาลาเปาตัดกำลัง อะไรอีกอะ ยากิโซบะ ยากิโซบะก็ไม่เอาอ่ะ รอโลสี่อัน แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่ง เดี๋ยวมาเอา ไปนั่งก่อน นานว่ะ โลแม่ง โลรอแป๊บหนึ่งก่อน ขอบคุณกูไม่มีที่กูมือกูไม่ได้ เฮียโบ๊ทเถิบหน่อยมือไม่ได้
ไอเนี่ยใส่ใส่จานไปเลยก็ได้นะจะได้มีพื้นที่
เออเดี๋ยวเนี้ยโซดาจะกินอันเนี้ยเลยทีเดียวเราจะได้หมดหยิบไป
สาหร่าย
นี้แล้วก็เก็บ
หนึ่ง
แบบ เราโลก่อน มาแล้ว เอาไปก่อนสองนะไม่เหลือสอง เอาไปก่อนสอง ให้เยโบะกับกวางก่อนแล้วเดี๋ยวแม่กับกู โลไง เยโบะทำหล่นอีกแล้ว
มันคว่ำมา
ให้บอสกินเลยวางไม่ไม่ไหว
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ออกสื่อ
อ๋อ ไม่ต้องรีบกินโลอ่ะมันจะทำให้มันเหนียว
ร่วง
โอ๊ยแต่ละอย่าง
มันคว่ำมาเลยครับ
เลยเทไปหมด โอ้โหเป็นไง อ๋อ แต่อร่อยกูกินไปสองแล้วนะแล้วแม่ก็กินไปสองแล้วนะ
สามแล้ว
ว้ายแม่ฉัน
แม่แอบกินไปแล้วเหรอ
สลับไปเอาก่อน แม่กินเก่งมากนะจุดนี้ออกก็ได้สองมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวมาใหม่ ทำไมไม่ถึงคิวฉันสักทีฉันงง ฉันมากินอย่างอื่นแล้วกัน กินปลาดีกว่านู้นนี่ปลาอะไรก็ไม่รู้ ปลานี่นัวดีอะแนวปลาเลยเนี่ย เหมือนคล้ายแบบอารมณ์แบบ
แม่ระวังนะแม่
นึ่งอะ
อืมผมแม่
นึกถึง แม่ระวังร้อนๆนะ
เอาน้ำจิ้ม ไม่ได้บีบมะนาวหวานแน่เลย
ไม่มีใครเอากุ้งแบบที่เป็นอย่างนั้นมาเลยอร่อย
เทมปุระ
ไม่กุ้งแบบ
พันเหรอ
เอาไปทำเหมือนกับมึงไม่เคยกินหรออร่อยมาก
สั่งมาดิ กูสั่งปลาหมึกผัดพริกเผายังไม่มาเลย
แต่กูไม่เคยไปสั่งว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่อาหารญี่ปุ่นไปกินตรงนี้เหรอ
ไม่มันก็มีเมนูที่เขาทำนั่นเนาะอะไรเนาะแหม
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทแงะเนื้อให้มั่งดิอยากกินอ่ะ อยากดูว่ามันอร่อยไหม
นะเดี๋ยวขอบัตรโออิชิ
เอาบัตรโออิชิตายแล้วงามไส้แป๊บหนึ่งมือฉัน บัตรบัตรบัตร เฮียโบ๊ทถือให้หน่อยดิ
เออให้เขาถือ
มีสองใบอะไม่รู้ยังไงเป็นยังไงเลยงง
เอามาดูก่อน
บัตรเขาโคตรเยอะเลย
แม่ แม่
อันยามีสองใบอ่ะไม่รู้ไปอะไรเป็นอะไรอ่ะ ลองไปดูทั้งสองใบ อ่ะโอเค
จะเป็นอันนี้นะคะ
โอเคอันนี้ทิ้งไม่ได้เลยเหรอหรือไม่ใช่ไหม ยังใช้ได้อยู่ไหมอ่ะ
ยังใช้ได้อยู่ค่ะ เดือนหกหมดเดือนหก
หมดเดือนหกโอเคสเปรย์เอาโลก่อนสองอัน ถึงคิวเขายัง อันนี้ยังไม่ใช่ของเขาใช่ไหมตัวเอง
ครับผมพูดนะครับ
รอต่อจากอันนี้ปะโอเคเดี๋ยวเดินไปใหม่ <laughs> ยังไม่ถึงคิวโซดา ทำไมนานจังยังไม่ถึงคิวเลยอ่ะเดินไปสามรอบแล้วกูงงมาก
นี่ฉันเอาน้ำจิ้มใส่ไปแล้วนะจะหวานหวานนัวนัว
เออน้ำจิ้มใส่ไปแล้วจะเลิศมาก ชาบูชาบู
ถ้าขาดก็บอกเขาเหลือครึ่งถ้วยกลัวมันจะว่าหวาน
อะไรว่ารู้สึก
เออ
รู้สึกมีแล้วเลิกไป
ยัง มันขายดีหรือมันแพง
แห่
แพง มันเปลี่ยนเป็นแพงกว่าเดิมอีก นะ ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
เขาไปอยู่ใครแล้ว
สาหร่าย
แม่กับพึ่งนะหวาน เป็นไง หวานป่ะถึงแล้วพอแล้วเหรอหน่อยนึงโบ๊ทบอกจืด
ชอบกินอันนี้
วัดน้ำจะไปวิ่งไปขอคุณนี่
แล้วมาอยู่
เฮ้ยแล้ววันนี้ที่เทมปุระเทมปุระไม่มี
เทมปุระไม่รู้ของหมดเยอะมากวาง
เออคนเยอะจริงๆวันนี้พอ
คนเยอะมากวันนี้แล้วก็ของหมด
มาลงหาดปุ๊บลงปุ๊บลงปุ๊บเลย
แป๊บแป๊บอะเออ
แม่กินเป็ด ซอสส้ม เอาเวรกรรมอันนี้อะไรเฮียโบ๊ท
หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
มีต้มยำกุ้งเหรอ
เดี๋ยวรอเนี่ยรอโลเนี่ยไม่ได้สักที
เออ ฉันว่าฉันจะเอาอีกอัน
ไปดูก่อนโลได้ยัง มาแล้วมาแล้วน่าจะได้แล้วรอบเนี้ย
มึงให้แอมไปก่อน รอแอมมามึงค่อยไป โอ้ไม่ทันหรอกสองคนอ่ะ
จะเอาอะไรดี ฟิวเจอร์จ้ะ คนเยอะมาก จะตักอะไรดีอ่ะ ไม่รู้จะเอาอะไร ค่ะขอบคุณค่ะ ได้แล้ว ช้ามากเลยอะทำช้ามากจะเป็นลมอ่ะแม่อ่ะแม่หนึ่งอันแม่แม่ทำไม่ดีอย่าให้หกขอร้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่อ่ะจับไปดีไข่กุ้งเยอะดี
อืมเยอะมากเลยอ่ะ
ไข่กุ้งเยอะมากกินไปกินไปทำช้าช้ามากคนที่จะคิดมาทำให้คนอื่นเยอะๆอ่ะ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวโบ๊ทถือมั่งดิเธอกินต้องรีบกินอันนี้ไม่งั้นมันจะเหนียว
แม่น่ารักว่ะอร่อยเนาะ
อันนี้สามแล้ว
เดี๋ยวจะไป กินมันยังมีไม่เอามีอะไรเดี๋ยวเดินไปเดินเอาไหม
โอเค
อ๋ออิ่มแล้ว นี่คืออันนี้
ตีอันแล้วเหรอแม่
โอ้โห ก็ยังเดียวชอบกัน
แม่อร่อยไหมแม่กินกี่อัน
อืม
แม่กินสี่อันโอ้ my กูเคยกินมากสุดหกจริงกินหกอัน
เดี๋ยวจะเดินไปเอาของเนี่ยมันน้อยอ่ะ
อืมเดี๋ยวเริ่มแล้วของ
พอแล้วบ้ามันพอแล้ว
อันนี้เดี๋ยวให้เขาเก็บเนาะให้เขามากวางถ้ามึงจะเอาลงมึงรีบสั่งนะเขาทำช้ามากช้ามากๆ
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเออไม่รู้เราจะคุยกันไหมเหรอ
ป้าเหรอ
ป๋า
ป้าไม่ได้มาป้าอยู่บ้าน
ใช่กะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรหาไงว่าป๋าได้กินอะไรป๋านอนเนี่ยป๋านอนเดี๋ยวเดือนหน้าก็เจอกันแล้วอืมเดือนเดียวเอง
อุ้ย
ป๋าอยากกินอะไรโออิชิแล้วป๋าอยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวซื้อไปฝากเตียงเหรออืมกี่ถุงโอเคโอเคโอเคเรื่องโอเคเฮงเฮงแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าพาพาไปเที่ยวภูเก็ต
หลังๆเวลากิน บุฟเฟ่ต์แต่แบบไม่ให้โออิชิไงเป็นแบบร้าน
โอเค
โกเอ็นแล้วก็ร้านที่แบบกำลังเพิ่งแบบเปิดแข่งขันกันอะของเยอะ
ป้าบอกของ
แล้วก็ก็โอเคอะแต่โออิชิมันจะแบบหากินง่ายๆไงแล้วก็ไม่แพงแต่ของน้อยแล้วกวางเนาะมันเหมือนแบบคนเยอะมากแล้วมันแย่งแย่งกันอะ
อืม อืม
เยอะมากเดี๋ยวต้องไปเอาเพิ่มแล้วน้อยเกินไปไม่คุ้ม
เนี่ยต้องไปเอาเพิ่มแล้วเนี่ย
ไม่คุ้มเลยกินไม่คุ้มเดี๋ยวเดินไปเอาของก่อน คนก็ว่าคือแบบบ้าเบาอะเดินคุยคนเดียว เอาอะไรเนี่ยแซลมอนไม่ค่อยมี พอแซลมอนลงปุ๊บ ก็จะหมดปั๊บ ก็จะไม่ได้กิน กินอะไรดีเนี่ย ไม่มีของอะไรจะกินเลยน่ะ อืม ของดูดิ จะไปกินอะไรอ่ะ จะกินอะไรอ่ะหมดทุกอย่างเลย ไม่รู้จะเอาอะไรเลยเพราะไม่มีอะไรจะกิน เดี๋ยวเอาปลาเดี๋ยว เอาปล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 า ของหมดหมดทุกอย่าง กินปลากัน ไก่ ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะน้อยมาก อ๋อต้องเอาที่หนีบ ลืมเอาที่หนีบมาเดี๋ยวมาหนีบกุ้งอยากกินกุ้ง เดี๋ยวไปเอาที่หนีบก่อน มาหนีบมาหนีบมาหนีบกุ้ง จะกินอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่เติมของเลยอ่ะหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ ฉันเครียดอะแก กินซาลาเปาดีกว่าตอนแรกว่าจะไม่กิน มีแต่ไส้เนี้ย อันนี้ไส้อะไรวะ ไม่รู้ว่ากลัวกลัวไปแล้วกินไม่ได้ คนจะถามใครก็ไม่รู้โอ้ตาย ฉันละเบื่อตัวเองมากไม่รู้จะกินอะไร ไม่มีอะไรกิน เลย เดี๋ยวไปเอาที่หนีบก่อน ขอที่หนีบอันนึง ใส่มาจะไปหนีบกุ้ง เอาไปหนีบกุ้ง วานถ้ามึงจะเอามึงที่สั่งนะช้ามาก ไปหนีบกุ้งก่อน ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะมัน ก็ดูของดิ ของไม่มีเลยอะแก ของไม่มีอะไรเลยอืม อืมไม่มีอะไรจะกิน น่ากลัวมาก โออิชิฟิวเจอร์น่ากลัวมาก ไม่ควรมา ของน้อยเกิน ตึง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  เอากุ้งอ่ะกุ้งอันไหนอ่ะ ระวังหน่อยนะหนีบ หนีบไม่ถึง มือฉันก็ยากมาก อะไรวะเนี่ยไก่กับหมู เอาไปคำหนึ่ง เอาไปชิ้นหนึ่ง มัน มันไม่มีอะไรเกินไปว่ะ ของไม่มี
บะหมี่ของหมดดูดิ
อ๋อเดี๋ยว จะไปเอาอะไร ไปยืนก่อนเดี๋ยวจะ
แคลิฟอร์เนียไม่มีใครอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนมาถ้าไม่ไม่งั้นยิ่งจะไม่มาหนักเลย ซาลาเปา ก็ไส้เส้ย โอ้ยอยากจะบ้า ของไม่มีไม่มีอะไรกินเลยอืมอืม แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาเก็บจานไปเนี่ย แม่เธอไว้หน่อย ไม่มีของจริงนะทุกคนมันแบบคนเยอะมากไง พอคนเยอะมากเขาก็ตักกันไปหมดแล้วก็ของเติมไม่ทัน ปลา อืมก้างเยอะอะ เป็นเห็ดเข็มทองอ่ะ อืมไม่อร่อย ไม่ผ่านอ่ะ เหม็น อันนี้อะไรไม่รู้ แม่ไหวไหมอิ่มยัง
ที่นั่นถืออันจุกแล้ว
ก็กินไปสี่อันอ่ะไม่อิ่มได้ไงอ่ะ
ถ้าปั้นไม่กินเหรอ
ดีแล้วดีแล้ว กินโลไปสี่อันค่ะคุณนายแม่ สัญญาณเหมือนจะหายแล้วเนี่ย น้ำตาไหล ปูอัด